สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับไอดินดำอีกคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นความโชคดีครับพี่น้องไอดินดำกับทีมงานเนี่ยพาผู้หลักผู้ใหญ่ครับของเมืองไทยนี่แหละครับมาเบิ่งงานนะครับในกิจกรรมของอ่าการพัฒนาพี่น้องเศรษฐกิจฐานรากนะครับพี่น้องมื้อนี้พาเพิ่นมาเบิ่งข้ามครับพี่น้องประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนนะครับมาเบิ่งงานแล้วโอ้ยขายดีขนาดย้อนไปสัมภาษณ์เบิ่งพี่น้องเกษตรกรเขาสิดีใจปานใดบ้างมามาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย อันนี้มาพ่อผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านครับเป็นยังไงแนะนำตัวจังหน่อยแน่นี่
ครับผมเอ่อผู้ช่วยอินทรีย์ปราศีครับ
อืม
เอ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อ่ากุดเรือใหญ่ของเรานี่
ตรงนี้เป็นมาครับ
ที่ตรงนี้เลยครับ ดีใจดีใจดีใจแทนพี่น้องผม
โอเค เออ
อ่าพี่น้อง อ่ากุดเรือใหญ่กุดเรือน้อยนะครับกลุ่มผ้าคามนะครับ ที่เรามาถึงจุดนี้แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
นะครับหรือว่าใน อันนี้ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับผลักดันนะครับ ให้เราไปต่อยอด
อืม
ในเรื่องของครามของเรานะครับที่ที่ที่พี่น้องเราทำมาอ่าตั้งแต่เล็กตั้งแต่พ่อแม่เคยแต่น้อยเพราะ
ครับผม จะหน่อยพอนะจนแมนจนทุกมือนี่โอ้ขายดิบขายดีพี่น้องท้อหอดจะบ่ทันอยู่นี่
ใช่ครับ
ผลงานดีมากค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะสวยมากเลยค่ะ
เป็นไงครับสวยบอครับงา
งามมากค่ะฝีมือแบบนี้ยากมาก
ปา ดอันนี้บอเป็นธรรมดานะครับพี่น้องมันเป็นแม่ค้าธรรมดานะคุณครูพร้อมนะเนี่ย สวัสดีครับคุณครูเป็นยังไงมือนี้ได้เท่าไรแล้ว
อุบไว้ก่อนค่ะ
เมาแห้งมาได้สับประกรณ์ที่ได้ยิน
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้นี่
อ๋อ หางานแบบนี้ยากมากนะคะ
อ๋อ
มาช่วยกันอุดหนุนนะคะฝีมือดีๆจะได้ยังคงอยู่กับประเทศเราต่อไปค่ะ
ด้านไงพี่น้อง อื ม ได้กี่ผืนครับพี่วันนี้
ได้สองค่ะ
ได้สองผืนแล้วพี่น้องเอ้ยสะอ่อนนะมันเนี่ย
อันนึงอันนึงเอาไปใช้ อีกอันนึงเอาไปตัด
อ๋อเท่าไหร่แล้วมือนี่
ค่ะขาย ค่ะมื้อนี้ก็ได้ขายอยู่อยู่ค่ะหัวหน้า
อื
ได้เป็น
ม
สิบชิ้นพุ่นล่ะค่ะ
ป๊าดสิบสิ้นนะพี่น้องเด้อ
<laughs> ค่ะ
เนาะคักอยู่เนาะเฮากับมีคนอุดหนุนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจบ่
ดีใจค่ะ อยากให้มีดูๆ
อย่างงี้มีทุกอาทิตย์เนาะ
ค่ะ <laughs> อยากให้มาดูๆค่ะ
นานเอามามาพี่เนี่ย
นี่เป็นรายได้ของผ้าคามเรา
หลายขนาดพี่น้องครั้งแรกเลยบอกครับออกภาพแม่มาออกงาน
จ้ะ
แต่ก่อนเนี่ยมีแต่รอดูนะว่ากลับมาแม่ได้ขายไหมแต่พอมาวันนี้เออตื่นเต้นค่ะมีคนมาขาย
เอาแต่ว่า แม่ค้ามือใหม่พี่น้องเด้ออ่าโอเคครับ
ค่ะ
นี่มาอะไรนี่อือหืออือหือ <laughs> คุณเหมียวเพิ่งเอา
หอมมาก
อันนี้ อือหื
ดูสิหอมมาก
อ อันนี้เพิ่งย้อมเสร็จนะครับนี่ <laughs> อันนี้ย้อมเข้มเลยใช่ไหมครับ
ๆใช่
นี่
<laughs> ดีใจที่สุด
แม่ปราดของเรานะครับนวัตกรอีกผู้หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อนะฮะแม่เหลิมเนาะเป็นยังไงมือนี่ภูมิใจมั้
จ้ะ ภูมิใจดีใจ
ดีใจมั้
โรคอาจจะหายก็ได้ <laughs> อาจจะเป็นสาวขึ้นสิบปี
อาจจะเป็นสาวขึ้นอีกสิบปี เนาะโอเคเนาะมือนี่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่มา
ดีใจเห็นเบิดทุกผู้ทุกคน
อืมสิฝากยังนี่นี่ฝากเขาจังไหนแน่นี่
ฝากจั่งใดวะติฝากทั้งคณะทุกคนนี่แหละมา
พวกเขาสิ เชิญเชิญส่วนเข้ามาอีกเนี่ย
เชิญชวนมาหลาย ๆ คนแหน่ค่ะ มาที่นี่บ่ผิดหวังค่ะ
เออ อืม
ผ้าคามแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีปลอมค่ะ ของวานรนะ
อืมเนาะมันเห็ดยากเนาะมันเป็นผ้าทอมือ
เออ ให้มันเฮ็ดยากมันเฮ็ดยากแต่ละ แต่ราคานี่ก็ ไม่แพงนะ
อืม
ทำยากมาก เวลามัด เวลาย้อม เวลาเวปลูกนั่งตั้ง สามสี่ เดือนถึงจะได้เนื้อครามมา
อืม
มาทอค่ะ
แม่น
จั่งว่าเชิญชวนทุกผู้ทุกคนถ้าอยากได้ของแท้ของดีก็ให้มาวานอนพี้เด้อมาดูที่นี่ดูการผลิตด้วย
อืม ใช่ ต้องมาดูที่นี่ดูผลิตเนาะนะครับเราสิได้
อือ สิได้รู้ว่าเป็นแท้อีหลีบ่
แบบ แต่ละพื้นเป็นจั่งใดเนาะอืม
สิได้มาเบิ่งว่าขี้ตั๋วบ่ยายเหลิมนี่
เออ
มาเบิ่งอีหลีเลยว่าบ่ได้ตั๋วเป็นของแท้ทอจากมือบ่ได้แม่นของเครื่อง
เออ อืม เออ
เครื่องหยัง ย้อมก็ย้อมด้วยมือ ปลูกก็ปลูกด้วยมือ
อืมมาเบิ่งผู้สาวงามเมืองวานอนพี่น้องมื้อนี้โอ้ <laughs> มีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับแม่โอ้ยบ้านใดทางนี้เบิดนี่นั่น
บ้านดอนยานางจ้า
บ้านดอนยานางดอนยานางเบิดพุ่นน่ะน้องนะ
คือผมมี
<laughs> กุดนาซอพี่น้อง
ประเด็นที่อยากจะให้ผู้รอง
นี่ ปาดอันนี้
ในประเด็นแรกที่
ลายผ้าขาวม้าเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่นบ่
ก็จะได้ยินประโยคว่า
เอิ้นลายหยังมีลายประจำบ่อันนี้ลายหยังนี่
ย้อมแบบดั้งเดิมทำตามแม่เหล็ก
ลายผ้าห่มบ่ได้อันนี้
แล้วมาบอกว่าใช้
ลายผ้าขาวม้านะครับนี่ก็เป็นเทคนิคการทอนะครับเป็นลายผ้าขาวม้าแต่เอาสีคามมาทำ
ความรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วหลังจากนั้นก็มายก
นะครับก็จะเป็นคามผ้าขาวม้านะพี่น้องเด้อ
มันเป็นขั้นตอน ที่
<laughs> เออผ้าขาวม้าข้ามเออ
วิทยาศาสตร์
ผ้าขาวม้าข้ามพี่น้องนี่
แล้วเติมจิตวิญญาณของตัวเอง
พื้นนี่บ่ได้แพงเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ตรงนี้ คือการพัฒนาที่สูงขึ้นมา
นี่ งามเด้อ
ถึงขั้นตอบตอบโจทย์ต่อจิตวิญญาณนี่ถือว่ามันไม่ใช่เป็นงาน
หอมนะครับเป็นก็ไม่แขวนน้ำเด้อพี่น้องเด้อแขวนน้ำไอ้ดำสีบ่งามปานใด
เหมือนกับ เรียกว่าสินค้าพื้นไม่ได้อุตสาหกรรมสิ่งทอ
สีของ เอานี่จากข้างเนาะ
แต่วันนี้สิ่งทอที่เราในกรุงเทพไม่มีใครเรียนแล้ว
อันสีแดงๆขึ้นมานี่เด้ บักว่าเอาเปลือกบักว่า
เพราะมันเป็นสิ่งทอแบบเครื่องจักร
เปลือกบักว่าอื
ทอผ้าเป็น
ม
หมื่นหมื่นเมตรส่งออกสินค้าแบบนั้น
อันสีส้มๆจักหน่อยนี่คือข้างเด้อพี่น้องเด้อ
ขายด้วยค่าแรง
เขาเขาเขา
อันสีแหล่
วันนี้ค่าแรงที่
เธอเธออันนี้มันเป็น
ๆว่า
เวียดนาม
สีชมพู แต่พอมาโดนสี
วันละร้อยห้าสิบบาทของเราวันละ
พอมาโดนสีคราม
อืม
ห้าร้อยบาท
เขาเลยออกเป็นสีม่วง
ยังไง
เข้าใจไหมคะ
อ
คือเส้นใย
แต่
ื
ที่มา
ทำไมคุณ
ม
พุ่งอ่ะเป็นสีชมพ
อ๋อยถึงบอกว่าอยากให้มหาลัย
ครับ
ู
สอนปัญญา
นะครับอยากมาเที่ยวให้ติดต่อมาทางไอ้ดินดำก็ได้ครับไอ้ดินดำสิพามานะครับว่านอนแล้วครับหม่องแหล่งผลิตเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สะท้อนวิทยาศาสตร์แล้วขึ้นอยู่ แต่ละคนที่จะพัฒนา เข้าใส่